เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ Aloevera Pavonte
ค่ะ ชื่อพรพันธ์สั่งสินชัยนะคะ มีอาชีพอิสระ แต่ว่าเป็นทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงค่ะ ตำแหน่งโปรดิวเซอร์ นอนไม่หลับ แรกสุดเลยนะคะ คือนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับเนี่ยมันก็ไม่สดชื่น แล้วก็พอเมื่อ10 ปีที่แล้ว พี่เริ่มเป็นกรดไหลย้อน แต่ตอนแรกไม่รู้นะว่ามันคืออะไร รู้เดี๋ยวว่าไปเที่ยวเชียงใหม่แล้ว คนอื่นเขาสนุกกันแต่พี่ไม่สนุก เพราะว่า เป็นคนชอบกินอาหารเหนือ แต่กินไม่ได้เพราะมันอิ่มตลอดเวลาเลย แล้วก็เลยเป็นหายหายมาเนี่ย จนกระทั่ง10 ปี เมื่อสัก 2 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้ว มีคนแนะนำให้พี่รู้จักกับ Pavonte แล้วก็บอกสรรพคุณ Pavonte ว่า มันช่วยรักษาเบาหวานก่อน เอาพี่มีเป็นเบาหวานด้วย พี่ก็เลยลองกิน Pavonte ดู แต่ผลที่ได้ครั้งแรกเลยที่กิน นอนหลับอะจากที่ไม่หลับ จากที่หลับหลับตื่นตื่นหลับยาก หลับเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอนหลับ หลับสนิท หลับลึก แล้วก็รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น พอกรดไหลย้อนเริ่มเป็น พี่ก็เลยนึกถึง Pavonte เพราะว่า Pavonte เนี่ย คนที่บอกเรื่องสรรพคุณพี่คือรักษาอาการอักเสบ แล้วพี่ก็คิดว่ากรดไหลย้อนเนี่ย กระเพาะมันอักเสบ ก็เลยพอมันเริ่มขึ้นน่ะ ปุ๊บ พี่ก็เลยอยู่บ้านพอดี ก็ไปเอา Pavonte มากิน คือ พักเดียวแป๊บเดียวเองอ่ะ หายอ่ะ ไอ้ที่มันขึ้นมาเริ่มแน่น เริ่มซ่าท้อง เริ่มแสบ มันหายไปอ่ะ เราก็ เอ๊ะ เราอุทานป่ะ เราอุปทานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็พอเป็นอีก ก็กินอีก ก็หาย แต่พี่อาจจะเป็นคนไม่มีวินัย แต่เมื่อเป็นแล้วกินหายแน่นอน อันนี้พี่ confirm เพราะประสบด้วยตัวเองนะคะ ตอนที่ นอนหลับได้ลึกขึ้น ได้ดีขึ้น เอาแค่หลับสนิทขึ้นนะคะ หลับได้มากขึ้น หลายชั่วโมงขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาสดชื่น แม้จะตื่นแบบตีสี่ตีห้า มันก็สดชื่นแล้ว เพราะเราได้หลับไปแบบลึกๆ 4-5 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย กว่าจะหลับก็ตีห้าหรือตีสี่ หรือบางทีก็หลับหลับตื่นตื่น เนื่องจากอาการเบาหวานด้วยนะ มันก็จะทำให้เกิดหลับหลับตื่นตื่น แต่พอกินไปเนี่ย มันก็รักษาอาการอักเสบต่างๆ รักษาอาการอักเสบของตับ เพราะเบาหวานเนี่ยมันมาจากการอักเสบของตับอ่อน เพราะฉะนั้นมันก็อาการจะดีขึ้น ตื่นมาก็จะสดชื่นขึ้น อ๋อ และอีกอย่างหนึ่ง พอคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย มักจะง่วงตอนกลางวัน พอกินไปแล้วสดชื่น กลางวันไม่ง่วง ทำงานเต็มที่ แล้วทำละครนะคะ ตื่นไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลา Pavonte ช่วยได้ ลองดู ว่านหางจระเข้ที่ทราบว่าพันธุ์นี้ค่ะ มันสามารถรักษาโรคได้เนี่ยพอไปคุยกับพี่สาวพี่สาวได้เรียนฟู้ดไซน์เนาะ แล้วก็เขาก็ มีทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางที่เป็นว่านหางจระเข้พันธุ์นี้อยู่ต่างจังหวัดเขาปลูกอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่านหางจระเข้แบบที่ปลูกที่เราเห็นกันทั่วไปนะ มันต้องเป็นสายพันธุ์พิเศษเท่านั้นที่จะช่วยรักษาการอักเสบได้ เราก็เลยอ๋อมันเป็นเรื่องจริง มันมีจริง เพราะฉะนั้นเราถึงเปิดใจ กิน Pavonte แล้วพี่สาวก็เคยได้ยินชื่อ Pavonte ด้วยนะ เขาถึงบอกลองกินดูสิ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน อาการนอนไม่หลับหรือกรดไหลย้อน ลองทาน Pavonte ดูค่ะ คือ ถามมองนะบางทีเห็นผลตั้งแต่แรกเลย นะคะ แล้วก็ ขนาดเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย10 ปีนะ เป็นหายหายเป็นหายหาย คือไม่ได้รักษาด้วย ไม่ได้รักษาเป็นเรื่องเป็นราว คราวนี้แต่พอมากิน Pavonte ในขณะที่เป็นเลยนะคะ ได้ทานเลยเนี่ย มันจะช่วยชีวิตคุณมากเลย คนเป็นกรดไหลย้อนเท่านั้นที่จะรู้ว่ามันทรมานมากแค่ไหน มันจุก มันเสียด มันกินไม่ได้ ไม่อยากกินเลยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า กินนะ แม้กระทั่งกินน้ำนะ ยังแบบ มันแน่นอ่ะ มันแน่นไปหมดถ้ากิน Pavonte มันไปช่วยรักษาการอักเสบภายในร่างกาย จะทำให้คุณสบายท้องแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ส่วนผู้ที่หลับไม่สนิท เนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องเบาหวานเนี่ย ก็จะช่วยได้เยอะเลย การหลับสนิทของคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย มันทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ลองทาน Pavonte ดูค่ะ